สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรวย Channel ในคลิปนี้มาดูวิธีคำนวณสูตรบนเม็ดเดียวทั้งสามสูตรนี้พร้อมกันครับ ซึ่งทั้งสามสูตรนี้จะเริ่ม คำนวณตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดแปดเจ็ดครับ นำมาเรียงจนถึงงวดล่าสุด เก้าสามห้า นั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกครับ ทั้งสามสูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ สูตรแรกสูตรนี้ครับวิธีคิดครับ จะเริ่มตั้งแต่งวดนี้ครับงวดที่ออกสองเจ็ดสองครับ ใช้หลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วยครับของงวดนี้นะครับ นำเจ็ดบวกสองได้เลยครับนำเจ็ดบวกสองครับค่าเท่ากับ เก้าครับ ผลคำนวณที่ได้ครับนั่นคือเก้าครับเก้าตัวนี้ครับ งวดที่ออกคืองวดนี้ครับ ออกห้าเจ็ดเก้าครับคืองวดนี้ครับงวดที่ออก อ่า ออกห้าเจ็ดเก้าครับเก้าตัวนี้ครับ มาที่หลักหน่วยครับ อ่าทั้งสามสูตรนี้ครับเป็นสูตร ไม่ปักหลักนะครับ อ่างวดต่อมาครับ เราจะข้ามสองงวดนี้ไปครับ นั่นคืองวด อ่า ห้าเจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ดสองครับจะไม่คำนวณครับ มาคำนวณต่ออีกทีคืองวดนี้ครับ อ่างวดที่ออกแปดหกหนึ่งครับใช้หลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยครับนำสองเลขนี้ครับบวกกันได้ครับหกบวกหนึ่งครับมีค่าเท่ากับเจ็ดครับ เจ็ดตัวนี้ครับ มาออกในงวดนี้ครับ อ่าต่อจากงวดที่ออกแปดหกหนึ่งนะครับนั่นคืองวดนี้ครับ ไปตัวนี้ครับ อ่าเจ็ดตัวนี้ครับมาที่หลักหน่วยครับ อ่ามาเริ่มกันที่เนี่ยงวดแรกครับอ่านำเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าตัวนี้ครับ อ่า มาในงวดที่ออกห้าเจ็ดเก้านั่นมาในตำแหน่งหลักหน่วยครับต่อด้วยงวดที่สองครับ อ่าข้ามสองงวดนี้ไปนะครับอ่ามาคำนวณอีกทีงวดนี้ครับ ใช้หลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยครับมีค่าเท่ากับเจ็ด เจ็ดตัวนี้ครับ อ่า เข้าที่หลักหน่วยครับออกห้าหนึ่งเจ็ดครับนี่ครับ อ่า งวดต่อมาครับงวดที่งวดที่สามครับ ก็เหมือนเดิมครับข้ามสองงวดนี้ไปนะครับ เนี่ยครับข้ามสองงวดนี้ไปมาคำนวณงวดนี้ครับต่อจากงวดที่ออกเจ็ดสองห้าครับนั่นคืองวดนี้ครับ อ่าสองหกหนึ่งครับ อ่านำหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วยครับ อ่าสูตรแรกครับใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ หกบวกหนึ่งครับมีค่าเท่ากับเจ็ดครับ อ่าได้ที่เลขเจ็ดครับเลขเจ็ดตัวนี้ครับ ผลที่ออกคืองวดนี้ครับออกเจ็ดห้าศูนย์ครับ ออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ก็ยังเข้าครับ อ่าก็เข้าที่ตัวเด่นครับ เจ็ดมาที่หลักร้อยครับออกเจ็ดห้าศูนย์ อ่า ต่อมา งวดที่สี่ครับ อ่าก็คืองวดที่จะถึงนี้นะครับ ก็ข้ามสองงวดนี้ไปนะครับ ต่อจาก มาคำนวณต่อจากงวดนี้ครับงวดที่ออกสี่เจ็ดห้าครับนั่นคืองวดนี้ครับ ใช้หลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วยครับตามสองเลขนี้บวกกันครับสามบวกห้ามีค่าเท่ากับแปดครับ อ่า ซึ่งในงวดนี้นะครับ ผลคำนวณได้ครับสูตรแรกครับจะเด่นที่เลขแปดครับ นั่นคือเลขแปดครับจะเด่นครับ อ่าสูตรแรกครับผลคำนวณได้คือแปดครับ นะครับ อ่าก็ มาดูสูตรที่สองครับสูตรนี้นะครับ สูตรที่สองนี้ครับ อ่าเริ่มตั้งแต่งวดนี้ครับเจ็ดไปเจ็ดครับ ซึ่งจะใช้สองงวดนี้ครับหาคำนวณครับ อ่า วิธีแรกครับก็นำ เจ็ด บวกแปดบวกด้วยเจ็ดครับ มีค่าเท่ากับ สองครับนำสามเลขนี้ครับบวกกันได้เลยครับอ่านี่ครับ เจ็ดไปเจ็ดครับบวกกันแล้วมีค่าเป็น สองครับ มีค่าเท่ากับสองครับต่อด้วยของงวดนี้ครับสองเจ็ดสองครับ อ่านำสามเลขนี้ครับเหมือนเดิมครับสามเลขนี้ครับของงวดนี้ครับมาบวกกันครับสองบวกเจ็ดบวกสองครับ ครับมีค่าเป็น หนึ่งครับ มีค่าเป็นหนึ่งนะครับนำสามเลขนี้บวกกันครับ อ่า ก็ นำ ผลลัพธ์ที่ออกมาครับ สองงวดนี้ครับมาบวกกันอีกครั้งครับ นำสองบวกด้วยหนึ่งครับสองบวกหนึ่งครับ มีค่าเท่ากับ สามนั่นเองครับ อ่าสามตัวนี้ครับ จับกับสูตรเลขเฉพาะครับ อ่าสูตรเลขเฉพาะของสามครับมีค่าเป็น ห้าครับ ครับ ซึ่งจะนำ ค่านี้ครับเป็นเลขเด่นครับ เป็นเลขเด่น ก็คืองวดที่ออกนั่นคืองวดนี้ครับ ออกห้าเจ็ดเก้าครับ นะครับ ห้าตัวนี้ครับมาที่หลักร้อยนะครับ งวดที่ออกห้าเจ็ดเก้าครับ อ่างวดต่อมาครับ อ่างวดต่อมาครับ อ่า นำมาคำนวณงวดนี้ครับ งวดที่ออกเก้าเจ็ดสองครับนำสามเลขนี้ครับบวกกันครับ เก้าบวกเจ็ดบวกสองครับ อ่ามีค่าเป็น แปดครับ มีค่าเป็นแปดครับนำสามเลขนี้บวกกันครับต่อด้วย อ่างวดนี้ครับ แปด บวกหกบวกด้วยหนึ่งครับ นามสามนี้บวกกันครับ อ่า มีค่าเป็น ห้าครับ ค่าเป็นห้า จากนั้นครับนามผลลัพธ์ที่ออกมาครับแปดกับห้าครับมาบวกกันอีกครั้งครับแปดบวกห้าอีกครั้งครับแปดบวกห้ามีค่าเป็นสามนะครับ สามตัวนี้ครับจับกับ สูตรเฉพาะครับนั่นคือห้าครับ อ่า เรายังอ่ายังได้เลข เดิมครับนั่นคือห้าครับ วันวันแรกครับได้ที่เลขเด่นห้าครับ วันที่สองครับก็ยังได้ที่เลขเด่นห้าครับมาดูครับห้าตัวนี้ครับ ออกในงวดนี้ครับออกห้าหนึ่งเจ็ดครับ นี่ครับ ข้าวนะครับ ผลทำให้ได้ครับนั่นคือห้าครับมาที่หลักร้อยครับคืองวดนี้ครับ ครับมาที่หลักร้อยครับ อ่าต่อมาครับงวดที่สาม งวดที่สามครับนั่นก็คือ ต่อจากงวดที่ออกห้าหนึ่งเจ็ดครับวันนี้นะครับ นำเจ็ดบวกด้วยสอง บวกด้วยห้าครับ อ่านำสามเลขนี้ครับบวกกันครับมีค่าเป็น สี่ครับ มีค่าเป็นสี่นะครับนำสามเลขนี้บวกกันต่อด้วยงวดนี้ครับสอง บวกหก บวกหนึ่งครับมีค่าเป็นเก้านะครับ มีค่าเท่ากับเก้าครับนำสามเลขนี้บวกกันจากนั้นผลลัพธ์นำ ผลลัพธ์ที่ได้ครับนำมาบวกกันครับสี่บวกเก้าครับมีค่าเป็นสามครับ สามใช่ไหมครับจับกับ สูตรเฉพาะครับ นั่นคือห้าครับได้เลขเด่นที่ห้าครับตัวเดิมอีกแล้วครับ เห็นไหมครับห้าตัวนี้ออกในงวดนี้ครับออก เจ็ดห้าศูนย์ครับ อ่า พอจะตรงกับสูตรแรกครับนะงวดที่ออกเจ็ดห้าศูนย์ นี่ครับสูตรที่สองครับออกนี่ครับเข้าที่หลักสิบนะครับได้เลขเด่นห้าครับ ก็สูตรนี้เข้ามาสามงวดติดครับ จะเท่ากับสูตรแรกครับ มาดูครับ ในงวดที่สี่ครับ อ่าก็นำ สองงวดนี้ครับมา คำนวณครับนั่นคืองวดนี้ครับเริ่มที่งวด สี่บวกเจ็ดบวกห้าครับ บวกกันแล้วครับมีค่าเท่ากับ หกครับ นำสามนี้นี่บวกกันนะครับต่อด้วยงวดที่สองครับคืองวดนี้ครับเก้า บวกสามบวกด้วยห้าครับสามเลขนี้บวกกันครับมีค่าเท่ากับ เจ็ดครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ หกกับเจ็ดครับมาบวกกันอีกครั้งครับหกบวกเจ็ดครับมีค่าเท่ากับสามครับ สามตัวนี้จับด้วยสูตรเฉพาะครับค่าเป็นห้าครับห้าอีกแล้วครับ อ่าซึ่งในงวดนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับห้าตรงนี้ครับ อ่า ผลคำนวณที่ได้ครับสูตรที่สองนี้นั่นคือห้านะครับ อ่า อ่าก็มาต่อกันที่สูตรที่สามครับ สูตรที่สามนี้นะครับ อ่าเริ่มตั้งแต่งวดนี้ครับเจ็ด เจ็ดครับนำหลัก สิบครับ บวกด้วยหลักสิบของหลักสิบหลักร้อยของงวดนี้ครับสองเจ็ดสองครับ ครับซึ่งจะนำสามนี้ครับบวกกันครับ แปดบวกเจ็ดครับเป็นห้า ห้าบวกสอง มีค่าเป็นเจ็ดนะครับ ค่าเท่ากับเจ็ดครับ ซึ่งนำสามเลขนี้ครับบวกกันครับมีค่าเท่ากับเจ็ดครับ เจ็ดตัวนี้ครับงวดที่ออกคืองวดนี้นะครับ เลขที่ออกห้าเจ็ดเก้าครับ ห้าเจ็ดเก้าออกห้าเจ็ดเก้านี่ครับเจ็ดมาที่หลักสิบครับ เข้าครับ อ่า งวดต่อมาครับคืองวดนี้ครับ ต่อจากงวดที่ออกห้าเจ็ดเก้าครับนั่นคืองวดนี้ครับใช้หลักสิบ หลักสิบหลักร้อยครับแบบนี้นะครับ นำสามเลขนี้บวกกันครับ อ่า เจ็ดบวกหกครับเป็นสาม สามบวกแปดอีกครั้งครับมีค่าเป็น หนึ่งครับ ผลคำนวณได้ครับนั่นคือหนึ่งครับ เลขที่ออก ของวันนี้ครับออกห้าหนึ่งเจ็ดครับ ครับออกห้าหนึ่งเจ็ดอย่างเข้านะครับ อ่า ต่อกันที่งวดที่สามครับ อ่านำสอง บวกหกบวกด้วยสองแบบนี้ครับ ซึ่งจะนำสามเลขแบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้ครับบวกกันครับ อ่า มีค่าเท่ากับสามเลขครับบวกกันครับมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ ได้เลขศูนย์นะครับงวดที่ออกคือ วันนี้ครับออกเจ็ดห้าศูนย์ครับ อ่า ศูนย์ครับมาที่หลักหน่วยครับ ศูนย์เข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมาครับงวดที่สี่ครับ นำ อ่าเจ็ด บวกสามบวกด้วยเก้าครับ แบบนี้นะครับเจ็ดบวกสามบวกเก้าครับมีค่าเท่ากับ เก้านั่นเองครับนำ สามในนี้บวกกันครับ ค่าที่ออกมามีค่าเป็นเก้านั่นเองครับ วันนี้ครับ เลขเด่นสูตรที่สามครับได้เลขเด่นที่เก้านั่นเองครับ อ่าก็ย้อนกลับมาดู สูตรนี้อีกครั้งครับ ตั้งแต่สูตรแรกครับ สูตรแรกครับ ก็ เริ่มตั้งแต่งวดนี้ครับสองเจ็ดสองใช้หลักสิบหลักหน่วยครับนำสองเลขนี้บวกกันมีค่าเป็นเก้า เก้าตัวนี้ครับ ออกงวดที่ออกของงวดนี้ครับห้าเจ็ดเก้า เก้ามาที่หลักหน่วยนะครับอ่าเก้ามาที่หลักหน่วยนะครับงวดแรกครับต่อด้วย อ่างวดที่สองครับ จากจากข้ามสองงวดนี้ไปนะครับ มาคำนวณอีกทีคืองวดนี้ครับหกบวกหนึ่งมีค่าเป็นเจ็ด เจ็ดตัวนี้ครับมาที่หลักหน่วยครับ อ่า นี่ครับสังเกตดูครับ เจ็ดมาที่หลักหน่วยครับต่อด้วยงวดที่สามครับ งวดที่สามนี้นะครับก็จะข้ามสองงวดนี้ไปนะครับมาคำนวณงวดนี้ครับหกบนหนึ่งอีกครั้งครับครับเป็นเจ็ด เจ็ดตัวนี้ครับ อ่า สลับมาที่หลักร้อยครับ เจ็ดตัวนี้ครับลงที่หลักร้อยครับดูครับ นั่นหมายความว่างวดนี้ครับผลคำนวณที่ได้ครับนำสามบวกห้าครับเป็นแปด แปดตัวนี้ครับโอกาสที่จะมาหลักร้อยมีนะครับ อ่าถ้าดูจากไทม์ไลน์ของสูตรนี้ครับสูตรแรกสูตรนี้นะครับ อ่าตั้งแต่งวดที่คำนวณครับมาที่หน่วยหน่วยงวดที่สามมาที่ร้อยงวดที่สี่อาจจะอาจจะมาที่หลักร้อยครับ อ่า สูตรแรกครับจะให้เด่นที่หลักร้อยไว้นะครับ อ่า ต่อมาครับสูตรที่สองครับ นำ นี่ครับของงวดนี้ครับสามเลขนี้บวกกันมีค่าเป็นสองนำสามเลขนี้บวกกันค่าเป็นหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามจากกว่าสูตรเฉพาะเป็นห้า ห้าครับมาที่หลักร้อยครับ งวดที่สองครับ บวกกันแล้วครับห้ามาที่หลักร้อยครับ งวดที่งวดแรกงวดที่สองมาที่หลักร้อยมาดูงวดที่สามครับ นำสองงวดนี้ครับนำผลลัพธ์ที่ได้ครับมาบวกกันครับค่าเป็นห้า ห้ามาที่หลัก สิบครับเห็นไหมครับออกเจ็ดห้าศูนย์มาที่หลักสิบ อ่าก็ในงวดที่สี่นี้ครับห้าตัวนี้ครับโอกาสที่จะมาหลักสิบมีนะครับ อ่าก็ดูจากไทม์ไลน์ของสูตรที่สองสูตรแบบนี้ครับครับ อ่าต่อที่สูตรสุดท้ายครับ นั่นคือสูตรนี้ครับ สูตรที่สามครับนำ แปดบวกเจ็ดบวกสองมันก็เท่ากับเจ็ดครับเจ็ดตัวนี้มาที่หลัก อ่า หลักสิบครับแบบนี้นะครับก็นี่ครับนำสามนี้บวกกันครับเป็นเจ็ดเป็นเลขอ่าเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ ก็งวดต่อมาครับงวดนี้ครับบวกกันแล้วมีค่าเป็นหนึ่งครับมาที่หลักสิบ นะครับ งวดที่สามครับศูนย์มาที่หลักหน่วยครับ เห็นไหมครับ แล้วงวดที่สี่ครับนำสามนี้บวกกันมีค่าเป็นเก้า เก้าตัวนี้ครับโอกาสที่จะมาหลักหน่วย นี่ครับเป็นไปได้ครับ อ่าก็นำมาเทียบกันดูครับ ทั้งสามสูตรนี้มันจะมาแบบนี้ครับ หน่วยหน่วยร้อยร้อยสูตรแรกแบบนี้ครับเห็นไหมครับสูตรที่สองครับมาร้อยมาร้อย แล้วก็มาที่หลักสิบ แบบนี้ครับ อ่า ก็ฝากไว้ครับฝากไว้ครับนี่ครับ ทีนี้จะมาจับเป็น ชุดครับ ก็จะนำผลบวกผลคำนวณทั้งสามสูตรนี้ครับ เข้ามาประกบครับ อ่านั่นก็คือ แปด ห้า เก้านะครับ ผลคำนวณที่ได้ครับนามสามสูตรนี้มาประกบครับซึ่งจะได้ ชุดนี้ครับ แปดห้าเก้าครับ ชุดบนเม็ดเดียวครับแปดห้าเก้าครับ อ่า ถ้าชอบครับจัดไปครับ นี่ครับ เม็ดเดียวครับแปดห้าเก้าครับก็ นี่ครับจากที่เทียบให้ดูครับ สูตรจะมาแบบนี้นะครับ ไทม์ไลน์ของสูตรทั้งสามสูตรนี้ครับ อธิบายไปแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเป็นของงวดหนึ่งตุลานี้นะครับ ถ้าถูกใจสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ